รู้สึก
รู้สึกยังไงที่นอน
พวกพี่ก็น่ารักดี
พวกพี่น่ารักดี คนไหนน่ารักที่สุดครับ
ก็น่ารักทุกคนนะครับ
อันนันนาตอบมา
ไม่เอาอ่ะเอาที่สุด
ใครใครน่ารักน้อยที่สุดครับ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวพี่อ่ะ
เฮ้ยจะจบไหมเนี่ยจะจบไหมเนี่ย
อ๋อ เอาเอางี้เรามาเป็น specific เป็นคนๆดีกว่า เริ่มที่พี่มดส้ม
เอ้ยทำไมที่คนสุดท้ายที่สำคัญสุด
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงกับพี่มนต์ส้มคะ
ครั้งแรกที่เห็น
อ่านได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ครั้งแรกที่เห็นพี่มดส้มรู้สึกไงครับ
ทำไมอีอ้วนนี่อ้วนจัง
ก็เห็นพี่เขาตั้งแต่ค่ายที่ครั้งที่แล้วบุรีรัมย์ครั้งที่แล้วแล้วครับ
บุรีรัมย์ ครับ
ก็ได้รู้จักกันนิดหน่อย แต่มาครั้งนี้ก็
รู้จักกันยังไงครับ
รู้จักยังไงก็
พี่แทะลง
มากับพวกกลุ่มอะครับ แล้วก็มาคุยกับพี่แม็กที่มาด้วย
อ๋อ คือเข้าทางพี่แม็กใช่ไหมครับ
จำ ครับจำได้ว่ามาตอนเห็นตอนที่อ่ากินอาหารเช้าที่โรงแรมที่เขามาเดินมาคุยด้วย
ครับ
อ๋อ
ครับนั่นแหละ
แล้วแล้วแล้วรู้สึกยังไงครับ
อ๋อ
เห็นพี่มดส้มครั้งแรกรู้สึกไงครับ
ก็
ตัดทิ้งได้ไหมคะตรงนี้
กลัวกลัวบอกไปสิว่ากลัว
ก็รู้สึกว่าไม่คิดว่าเขาจะก็ทายอายุเขาอยู่ครั้งที่แล้วอ่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะอะไรครับ ไม่ไม่
อะไรนะ
ทาย
คิดว่าเขาจะอะไรครับ
หน้าเขาเด็กอะครับ
คือคือขอโทษนะคะ
เขาเด็ก
คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องกำลังหลอกด่าหรือเปล่า
ใหญ่มากหน้าใหญ่มากพี่พี่
ไม่รู้ว่าน้องกำลังหลอกด่าว่าพี่ปัญญาอ่อนหรือเปล่า เพราะว่าหน้าเด็กอ่ะต่อค่ะนักเดียว
ครับ ก็เลย
แล้วหลังจาก แล้วหลังจากวันนี้รู้สึกยังไงกับพี่มดส้มครับ ณ ตอนนี้
ก็รู้สึกว่า
นอกจากหน้ามันจะเด็กแล้วปัญญาก็อ่อนด้วย
แบบว่าสนิทมากขึ้นนะครับเออรู้หลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับพี่เขา
รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เอ๊ะ เราไปรู้อะไรยังไงกันครับ
อย่างเช่นพี่เขาเป็นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้อะไรคะ
ก็รู้บ้างเป็นบางส่วน
แล้วแล้วที่แล้วที่รู้มันเป็นยังไงอะครับ
อันนี้ก็ถามจังเลย
พี่เขาก็ เป็นคน
คือแกอยากให้ฉันทะเลาะกับเบียร์ไม่ได้ใช่ไหม
พี่เขาก็เป็นคนน่ารักดีอะครับนิสัยก็น่ารักดี
น่ารักอะครับ ถ้าให้เอาไหม
น่ารักแล้วรักไหม
น่ารักน่า love ไหม
ไอ้แกพอเลยไอ้เขา
อ๋อ จบแล้วครับ
อ่ะจบแล้ว
ต่อไปเราจะ